วงเราชื่อเสียงเงียบ เริ่มจากศูนย์เลย ตอนแรกเล่นกันในห้องซ้อมเล็กๆ คนดูไม่กี่คน ส่วนใหญ่ก็เพื่อนๆ กันเอง วันหนึ่งเราตัดสินใจอัดเพลงลง YouTube แบบดิบๆ ไม่คิดอะไรมาก ปรากฏว่ามีคนแชร์กันเยอะมาก กลายเป็นไวรัลเฉยเลย เฮ้ย เพลงพวกแกเจ๋งว่ะ มีคนทักมาในเพจวง เราเริ่มเล่นตามร้านเล็กๆ แถวมหาลัย คนเริ่มรู้จักเรามากขึ้นเพราะเพลงใน YouTube นั่นแหละ เล่นเพลงเสียงเงียบใช่ไหมครับ หรือครับ เราตอบ ใช่ครับค่ะ พวกเราเอง จากนั้นเราก็เริ่มทำเพลงเอง เขียนเพลงจากชีวิตจริง ความรู้สึกที่อยากจะบอกเล่า มันอาจจะไม่เพราะที่สุด ไม่เก่งที่สุด แต่เราทำด้วยใจ สิ่งที่เราเรียนรู้คือ อย่ากลัวที่จะเริ่มต้น อย่าอายที่จะทำในสิ่งที่รัก และอย่าหยุดที่จะเชื่อในตัวเอง เพราะโอกาสมันมาในรูปแบบที่เราไม่คาดคิดเสมอ สรุปง่ายๆ คือ เริ่มจากสิ่งเล็กๆ ทำอย่างสม่ำเสมอ แล้วโอกาสจะมาหาเอง